หน้าจอล็อก หน้าจอล็อกต้องกด ESC กับ Home พร้อมกัน เข้า Simplify เข้า Simplify Start กดเข้าไป Simplify Start 1.1 มอเตอร์ Standard 50 เฮิรตซ์อยู่แล้ว อันนี้ป้อนตามมอเตอร์ 18.5 กิโลวัตต์ ตาม 180 โวลต์ 36 แอมป์ตามมอเตอร์ฮอย ปรับตั้งเป็นมอเตอร์ frequency 100 เฮิรตซ์ของเก่ามาไม่ถึง นี่ปรับตั้งไปแล้ว แล้วก็ปรับตั้งจาก 1,400 RPM เป็น 2962 ตามมอเตอร์ฮอยของ Y Control Max Frequency 100 เฮิรตซ์ Auto Tuning Auto Tuning Down มอเตอร์ current 36 แอมป์ตามมอเตอร์ฮอย Accel Decel 3 sec Low Speed 30 เฮิรตซ์ตั้งแล้ว ตอนแรกมา 25 แล้ว High Speed 100 เฮิรตซ์ตรงนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเมนูที่ 5 เพื่อปรับตั้ง speed 2 อีกครั้งหนึ่ง